สวัสดีนะครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nattha Nagball นะครับ วันนี้ขออนุญาตเปลี่ยนบรรยากาศจากแมนยูมาพูดถึงเกมเอลกลาซิโก้ครั้งที่ 258 บ้างนะครับ ก็สกอร์นะครับเพิ่งจบลงไปหมาดๆเลยเนี่ย เรอัลมาดริดนะครับราชันชุดขาวเนี่ยคาบ้านนะครับต่อบาร์เซโลนา4-0 ฟังไม่ผิดนะครับ เรอัลมาดริดคาบ้าน4-0 เรียกได้ว่าราชันชุดขาวเนี่ยสิ้นใจคาบัลลังก์เลยนะครับ โอเค อันดับแรกเราไปเริ่มกันที่ 11 ตัวจริงของเรอัลมาดริดก่อนเลยนะครับ ประตูเป็นอังเดรลูนิน คู่เซนเตอร์เป็นเอแดร์มิลิเตายืนคู่กับลูดิเกอร์นะครับ ส่วนแบ็กซ้ายก็แฟร์ลองเมนดี้ แบ็กขวาก็ลูคัสวาสเกสนะครับ ส่วนกลาง 4 ตัวเนี่ยมีจูดเบลลิงแฮม มีบาลเบเด้ มีชูอัลเมนี่ มีคามาแวงกาส่วนหน้าเป้า 2 ตัวนะก็ใช้เอ็มบัปเป้ยืนคู่กับวินิซิอุสนะครับ ถัดมานะครับมาดู 11 ตัวจริงของ Barcelona กันมั่ง ประตูนะครับเป็นอินากี้เปนย่านะครับ ส่วนคู่เซนเตอร์นะครับเป็นมาร์ติเนสยืนคู่กับ คูบาซี่นะครับ โอ้โห ชื่อไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ ขอโทษทีนะครับ ไม่ค่อยได้ดูลาลิก้าเท่าไหร่ ส่วนแบ็กซ้ายเป็นบาลเบเด้ แบ็กขวาเป็นคุนเด้นะครับ คู่กลางรับ 2 ตัวนะครับเป็นเปดรีนะครับยืนคู่กับคาซาโดนะครับ ส่วนกลางรุก 1 ตัวเนี่ยก็เป็นโลเปสนะครับ ปีกซ้ายก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ เป็นลาฟินยาอดีตปีกของลีดส์นะครับที่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ย ส่วนปีกขวาก็ ไอหนุ่มยะลาอายุ 17 นะครับ ลามินยาเมา อันนี้เราเล่นนะครับ ไอหนุ่มยะลาเนี่ยก็คือมันมีคนมาล้อนะครับ คือแบบว่า มันมีคนส่งข่าวมั่วกันอะว่าลามินยาเมามีเชื้อสายยะลา ผมก็เลยเอามาล้อขำๆนะครับ คนที่อยู่ยะลาก็ใจเย็นๆนะ เพราะว่า อันนี้ขำๆไม่เฉย ส่วนหน้าเป้านะครับก็เป็นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ที่เกือบแฮตทริกนะครับแม่งโคตรเสียดายผมแล้วเสียดายแทนเลย โอเค เป็นเรื่องมาที่ครึ่งแรกนะครับ ครึ่งแรกเนี่ยมาถึงมาดริดเนี่ยเขี่ยบอลปุ๊บใส่ก่อนเลยนะครับ มาถึงเนี่ยโอ้โหไม่กี่นาทีได้ เตะมุมไปถึง 3 ครั้งเลยนะครับ ภายในแค่ 3-4 นาที เรียกได้ว่าประมาณ 10 นาทีครึ่ง10 นาทีของครึ่งแรกเนี่ยโหมใส่บาร์ซ่ายับเลยนะครับ แต่บาร์ซ่าเนี่ย อาวุธใหม่ที่ฮันซี่ฟลิกเขาติดตั้งให้เนี่ยก็คือการเช็คล้ำหน้านะครับ การเช็คล้ำหน้าในครึ่งแรกนะครับ 7-1 ครั้งนะครับ เรอัลมาดริดล้ำหน้า 7 ครั้ง บาร์ซ่าล้ำหน้าครั้งเดียวนะครับ เรียกได้ว่า แผนของฮันซี่ฟลิกเนี่ยคือเอาทั้งแผงหลังเนี่ยทั้งหลัง 4 ตัวเนี่ยยืนขึ้นสูงเสมอกับครึ่งลายครึ่งสนามเลยนะครับ แค่เอ็มบัปเป้กับวินิซิอุสจูเนียร์วิ่งนิดเดียวลายแม่งวิ่งเด้งเด้งขึ้นปึ้งขึ้นไปเลยนะครับ แล้วได้ผลหลายรอบนะครับไอการเช็คล้ำหน้าของฮันซี่ฟลิกเนี่ยโอเค กลับมาที่รูปแบบการเล่นของเรอัลมาดริดนะครับ มาถึงก็เปิดใส่มาดริดเปิดใส่บาร์ซ่ายับเลยนะครับ แต่ปัญหาของเรอัลมาดริดเนี่ยคือการจบสกอร์มีหลายลูกเลยนะครับที่ ทั้งวินิซิอุสจูเนียร์ทั้ง เอ็มบัปเป้เนี่ยได้หลุดไปเดี่ยวๆแล้วไอ้ลูกที่หลุดไปเดี่ยวๆแล้วได้ลุ้นเนี่ยมันไม่ล้ำหน้านะครับอย่างลูกของวินิซิอุสจูเนียร์เนี่ยที่ได้เลี้ยงจี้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 ล็อกเข้าขวาแล้วก็ยิงบดๆออกไปเสาแรกแม่งโคตรเสียดายผมแล้วเสียดายแทนเลยส่วนของเอ็มบัปเป้เนี่ยใช้โอกาสเปลืองหลายจังหวะเลยนะครับ เหมือนจังหวะ ที่มันยิง ทางฝั่งซ้ายแล้วมันบดออกซ้ายไปอ่ะผมจำไม่ได้มันจังหวะไหนแต่ในครึ่งแรกเนี่ยมาดริดเรียกได้ว่ามาดริดโชว์เลยนะครับคือจังหวะเนี่ยโอ้โหแม่งโคตรเยอะเยอะมากแต่ต้องโทษตัวเองเลยเพราะว่าทำไม่ได้กันเองนะครับพอทำไม่ได้ มาครึ่งหลังนะครับทีนี้โดนยับเลย มาต้นครึ่งหลังอ่ะยังพอดูดีหน่อยยังพอสู้ได้หน่อยนะครับแต่บาร์เซโลนาเนี่ยก็เปิดเกมแรกเปิดหน้าแรกแล้วนะครับคือเรียกได้ว่าครึ่งแรกเนี่ยบาร์เซโลนาได้จบ สกอร์เนี่ยแค่ไม่กี่ครั้งเองนะครับแต่ว่ามันยังเยอะกว่ามาดริดแต่ว่ามันแค่ 2-3 ครั้งนะครับประมาณ 3-4 ครั้งประมาณนี้นะครับส่วนพอครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหโหมกระหน่ำเรียกได้ว่าฮันซี่ฟลิกเนี่ยเหมือน แบบว่าสั่งให้ลูกทีมเล่นเน้น press มากขึ้นเพราะรู้แล้วว่ามาดริดเนี่ยพอดันขึ้นสูงนะครับหลังแม่งลอยโคตรสูงเลยใช้การโต้กลับตัดหลังลายได้ผลนะครับหลายหลายลูกเลยและอย่างหนึ่งคือ มาดริดนะครับไม่ได้เล่น check line ล้ำหน้าเหมือนบาร์เซโลนานะครับหลายลูกโอ้โหแทงช่องเนี่ยเป็นทุ่งเลยเป็นเอเคอร์เลยนะครับ หลายลูกเลยที่ลาฟินยาได้บอลมาเลี้ยงจี้จี้ไอทางไอบอลที่ขึ้นมาจากลาฟินยาเนี่ยแม่งโคตรน่ากลัวและอันตรายมากเลยนะครับและก็เป็นผลจริงๆและอย่างหนึ่งนะครับลาฟินยาวันนี้มีประตูด้วยก็คือต่อยอดความมั่นใจจากเกมกลางสัปดาห์นะครับที่ไปเล่นในบอลยุโรปที่ชนะบาเยิร์นมา4-1นะครับ ถัดมาเลวานนะครับอายุ36แล้วแต่วันนี้นะครับเป็นคนที่ยิงเบิกล่องยิงให้บาร์ซ่าเนี่ยเล่นง่ายขึ้นคือยิงประตูแรกเลยนะครับในนาทีที่54แล้วก็เพียงแค่2นาทีนะครับก็ยิงอีกลูกนึงและเกือบแฮตทริกนะครับในจังหวะที่ลาฟินยาขึ้นมาทางฝั่งซ้ายแล้วก็ปาดเข้าในมาให้เลวันดอฟสกี้แต่ว่า เลวันดอฟสกี้เนี่ยโชคไม่ดีเลยนะครับไปยิงบอลเนี่ยไปโดนโคนเสา2แล้วบอลแม่งเด้งออกไปผมโคตรเสียดายแทนเลยคือแบบว่าถ้าเกมนี้มันแฮตทริกนะโหมันจะ perfect มากสำหรับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับส่วนอีกคนนึงที่ทำประตูให้บาร์เซโลนาเป็นประตูที่4นะครับก็คือ ไอ้หนุ่มยะลาอายุ17นะครับลามินยาเมาและยิงอย่างสวยยิงอย่างสวยไม่พอยิงด้วยเท้าขวาด้วยนะครับก็จบเกมไปเป็น ประตูที่4ก็เป็นประตูที่4ของบาร์เซโลนานะครับ คือเกมในวันนี้เนี่ยที่ผมมองเลยว่ามาดริดต้องปรับปรุงเลยนะครับก็คือการจบสกอร์นะครับแล้วก็การแก้บอลที่เน้นบีบสูงเน้นการ check line สูงเนี่ยผมว่าหลายๆ ครั้งที่มาดริดพยายามแก้มามันยังแก้ไม่ดีนะครับคือบางที การเลี้ยงลายของเอ็มบัปเป้มันเหมือนไม่ค่อยตั้งใจแล้วก็ดูออกจะเหม่อๆสักเล็กน้อยนะครับสำหรับเอ็มบัปเป้เนี่ยหลายจังหวะยังเหม่อลงมาไม่ทัน ไม่ใช่แค่เอ็มบัปเป้นะครับวินิซิอุสจูเนียร์ด้วยหลายครั้งเลยที่ เพื่อนเนี่ยลงไปเล่นเกมรับกันวินิซิอุสจูเนียร์เนี่ยเดินเล่นอยู่ข้างบนนะครับทำชิว ไม่สนอีลาค่ายลมเลยนะครับคือหลายจังหวะมันได้เปรียบนะครับถ้า2คนนี้เนี่ยทั้งเอ็มบัปเป้และวินิซิอุสจูเนียร์เนี่ย ลงมาเลี้ยงลายพยายามเลี้ยงลายนะครับ ก็นี่ก็เป็น ปัญหาที่มาดริดเนี่ยสมมุติถ้าเจอทีมที่เล่นอย่างนี้อีกนะที่เล่นเหมือนบาร์ซ่าอีกนะที่เช็คไลน์สูงเนี่ย ก็ต้องไปหาวิธีแก้กันนะครับส่วนบาร์ซ่าวันนี้นะครับก็ถือว่าทำได้ดีแล้วก็ รูปแบบการเล่นเนี่ยถือว่าสมกับเป็นทีมใหญ่นะครับคือ ไม่สนว่ามาดริดจะแก้ได้ไม่ได้กูเช็คไลน์สูงไว้ก่อนมั่นใจไว้ก่อนซ้อมมายังไงก็เล่นไปอย่างนั้นอันนี้ต้องขอชมเลยนะครับ ก็นี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเกมเอลกลาซิโก้ครั้งที่258มันมากเลยนะครับแต่ คนที่เป็นแฟนมาดริดก็คงจะตาค้างอึ้งไปเลยนะครับเพราะว่าสกอร์ที่ มันเกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยผมก็ไม่คาดคิดนะครับว่ามันจะขาดถึงขนาดนี้เพราะครึ่งแรกเนี่ยมันยังดูสูสีกันอยู่ แต่พอมาครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าหนังคนละม้วนกลายเป็นบาร์ซ่าโชว์ นะครับใครที่เป็นแฟนมาดริดนะครับก็มาเม้นต์กันได้นะครับว่า รู้สึกยังไงอยากระบายกับใครนะครับส่วนคนที่เป็นแฟนบาร์ซ่าเนี่ยก็มาเม้นต์กันได้นะครับมาขิงกันได้ในคอมเมนต์นะครับก็ส่วนตัวนะครับผมเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็แค่ดูเกมนี้รู้สึกสนุกและอยากจะพูดเฉยๆนะครับถ้าพูดอะไรไม่ถูกใจไม่พอใจนะครับก็ เม้นต์กันมาได้ ติติงกันมาได้นะครับว่า พี่เนี่ยพูดไม่ถูกเลยน้องเนี่ยพูดไม่ถูกเลยมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนั้นก็เม้นต์กันมาได้นะครับไม่มีปัญหาอะไร ก็ก่อนจากกันไปนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับก็สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกันครับ